กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศนำเด้อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลาวนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาไถหุดไว้เนาะพี่น้องเพราะว่าสิหยอดข้าวเนาะ ดำก็คือสิบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนมันน้อย สาวปอนก็คาลูก นางเอกก็ท้องใหญ่เลยพี่น้องดำก็คือจะยากเนาะ
สวัสดีเด้อพี่น้อง
ไปไถกับบ่าวจอนเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปหายน้ำก่อนหายน้ำไปกินพี่น้องเอ้ย น้ำในหนองฝนตกเมื่อวานนี่พี่น้อง เต็มคือเก่าเลยป่ะนี่ อ๋อตะ ปลาสงสัย ไปหลายแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำแดงจึงคืงเหมือนนี่เนาะ ปอตะ โอ้ยังมีอยู่เด้อ เห็นแต่ว่าก็ได้ ยังบอนอยู่พี่น้อง มันขึ้นมาหากินแบบขี้เหงื่อขี้หยังเนาะ โอ้เศษอาหงอาหารมันไหลลงตามน้ำเนาะ อ๋อมันขึ้นมาเทิงพี่น้อง ยังมีหลายอยู่ป่า ปีนี้บ่ได้ปล่อยปีนี้ โอ้ ไปหาบ่าวจอนดีกว่าพี่น้องไถนาสามไห่มาเนี่ย โอ้บ่าวจอนขับเล็งแต่งเล็งแต่งไปรถ รถคันหนึ่งคือแบบหวานก้าเนาะ พูนไถอยู่หลุมพูพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้เห็ดหัวอีกแล้ว หัวมองยอดเขาเนี่ย มันเพไปเลย ซ่อมแซมไปเลยพี่น้อง บ่ให้งัวเข้าไปเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ใครแน่แต่ครึ้ม คือฝนสิตกนั่นแหละ โอ้เนาะ เมื่อวานนี่ตก ประมาณสองชั่วโมงหัวจักอยู่ทุ่งนาเนี่ยน้ำจังหลายเนาะ เข้าสู่ฤดูทำนาอย่างเต็มโตแล้วพี่น้อง ต่อไปก็มีแต่ถ่าย แถวไร่แถวนาแหละให้เบิ่งนำกันเนาะ เข้าทางใดเด้ป่าน หญ้าเริ่มเขียวแล้วเนาะ เข้าทางใดนี่ ไฮ่นานี่แหละเนาะพี่น้องที่เฮาสิมาไถเนาะ อืม สามไฮ่ใหญ่เนาะ โห อ๋ออยู่หั่นมีน้ำเนาะ มองรูปมองโน่นเนาะพี่น้อง มันก็เลยแบบ น้ำอยู่หั่นหลาย บ่าวจอนสิมาไถให้เทิงเนาะ หญ้าหลายหลายพี่น้อง บ่ฮู้ว่า เวลาเราหยอดข้าวมันสิขึ้นหลายขนาดใดเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ฆ่าหญ้าเนาะ ปีกายนี่เพราะว่ามันเป็นนาใหม่มันก็เลยบ่หลายปานใดปีนี้โอ้ สุดยอดแน่นอนเลย มียาฆ่าหญ้าคือสิดี ตอนนี้บ่าวจอนเพิ่นก็มาแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวจอนเพิ่นก็ลงมือไถแล้วเนาะพี่น้อง หาก็สิได้หอบเดียวเนาะ หอบที่สองก็ นี่แหละกำลังสิมา พูนอยู่บ่ไกลๆนึง ปอโต แดดเลยนี่ เมื่อกี้นี่ยังแบบ ครึมๆอยู่เลยเนาะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องบัดนี้ วนเนาะพี่น้อง วนไถจัก สี่ห้ารอบ บ่ได้มีแป้นนั่งเด้อพี่น้อง บ้านชุมเฮามีแต่เฮ็ดย่างตามรถ เพื่อสิแล้วให้หนึ่งนี่ป๊าดโต ย่างขาลอยเลยแหละ หากะไทยได้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ยังบ่เลยครึ่งซ้ำเนาะ ไปไถซอยเพิ่นเมื่อกี้นี่ ป๊าดโต ไถยากเลยพี่น้องเอ้ย มันแบบหญ้าหลายพร้อมเนาะ บ่อน หั่นผัดคือว่าไถง่ายในบ่อนหั่นเนาะบ่อนที่มันมีน้ำแฉะๆหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ว่าบ่อน นี่บ่อนนี่มันอยากอันนั้นพี่น้องเอ้ย มันอยากงัดเนาะมีแต่อยากไปแต่ข้างเดียว นี่ ทางนั้นนะไถง่ายอยู่เนาะทางนั้น ทางนี้อยากยากพี่น้องเอ้ย หญ้ามันหลายบ่ หรือว่าดินมันสีแข็งๆเนี่ยเนาะ ทางนั้นมันผัดบ่มน้ำเนาะ เลยไถง่ายแหน่น้อยนึง ว่าบ่จรเพิ่นนั่นจับเขียดบ่ หรือว่าจั่งใด ไถไปก็ได้เขียดไปนำเด้อพี่น้อง สงสัยสายพานมันยาน มันจังแบบบ่อยากแห้งปานใด อยู่บ่อนนี่ไถยากยากเนาะโอ้โอ้ โอ้ เขียดขาคำ
ได้หลายโตเลยได้
เขียดขาคำพี่น้อง เมื่อคืนนี่คือสิออกหลายเนาะ อ๋อ มีแต่โตใหญ่ๆนะพี่น้องบ่จอนเพิ่นได้ หลายโตเติบแล้วเพิ่นน่ะเนาะ อยู่บ่อนนี่ไถยากยากบ่อนนี่เนาะ
หญ้าโอ้หญ้า
หญ้ามันหลายบ่อนนี่เนาะแต่ว่ามองหันนะบ่ยากอันนั้นพี่น้องเอ้ยไถง่ายอยู่ทางน่ะ ทางนี้หญ้ามันอยากหลายแล้วมันก็แข็งแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ ข่อยไถซอยว่าจอน ได้ สามสี่ คองเนาะพี่น้องเอ้ย เมื่อยอะไรไถนาป๊าดโต
โอ้ยคนละคันให้เมื่อยแล้วอันนี้เขายังว่ายังได้เสียกันไทย
แต่คนละคันเฮงพักผ่อนแล้วปานนี่ เมื่อยได้ไถนาเนาะ ใครเนี่ยแต่มีสองคนพี่น้องเอ้ย แต่มีคนเดียวเดี๋ยววายเฮ้ยเอาบ่นี่
เอาเอาเอา
อืม อืม ตักแตนก็มีเด้ โอ้ คะแนนมีนกเลี้ยงนกคักอยู่
แล้วของมาใส่
เนาะพี่น้อง เขาเห็นหลายโตแล้วตอนเขาไถเขาหักบ่ได้เก็บ
แล้วเอาของมาใส่ เขียนโม่ มาเขาใหม่สองตัว
เออ
โม่แม่ไข่
นี่บอลนี่ไถง่ายอยู่เด้ นี่เนาะ อืม ไม่ อืม อืมบอนนี่มันแบบ บ่ค่อยงัดปานใด ไถง่ายอยู่บอนนี่ มันบ่อยากงัดปานใดเนาะทางนี้เนาะ แต่ทางนั้นน่ะงัดแฮงพี่น้อง ปรับไถก็ยังคือเก่า ประมาณนี้ ให้นี่นะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงพุ่นละจักสิแล้วคิดว่า ตอนนี้เนาะท้องฟ้าพี่น้องโอ้ อ๋อตะ เมฆหลาย ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยชีวิตลูกสาวไร่สาวนาเนาะ ฮอดยามนาก็เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ไถ ใกล้สิแล้วแล้วเนาะพี่น้อง ป๊อใช้เวลาดนนาลี หิวข้าวแล้วบัดนี้เนาะ มันก็สิสิบสองโมงแล้วเด้อพี่น้องตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วเนาะ ป๊อตะ ไถปักดนๆก็สิแล้ว ค่อยตอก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 ไปไถยาก มันดินมันมันยังแข็งอยู่เนาะ บ่อนนี้นะไถง่ายบ่อนนี้เนาะ บ่อนแถวมันมีน้ำในนั้นหนึ่งเลย ถ้าอยู่แถวนั้นนะ แถวบ่อจอดมันไถตอนนี้นะโอ้ รถไถมันจะอยากออกออกจากคลองเนาะ ไถช่วยเพิ่นหากะยากินนี่ เพิ่นไปเปลี่ยนเฮาเนาะพี่น้อง แมลง น่าสิให้นี่เนาะแมลง เฮ็ดนาให้ใหญ่หลายก็เมื่อยเนาะเพื่อสิแล้ว ไถผู้เดียวแฮงเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย เอ้าบัดนี้ ถ้าเบิ่งตอนต่อไปพี่น้อง แล้วตอนนี้ไปหากินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้ว
แล้วก็จะเป็นเพลงเป็นเที่ยงเนาะ
โอ้ย เที่ยงเลยเด้นี่ อะเด้มีอีกประมาณสิบนาที เที่ยงพอดี กับหญ้ามันลายไถอยากยากๆเนี่ยเนาะพี่น้อง ข่อยไถน่ะบ่อยากไหวข่อยเมื่อยแฮงเลย สิแล้วแล้วเนาะใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย ผลงานสองคนมาเนี่ย ได้สำนี่แล้ว มาแรงเอาใหม่ แดดเริ่มฮ้อนเข้าฮ้อนเข้าแล้ว ถ้ามันครึ้มนี่สิบ่เมื่อยปานใดเนาะไถ อันนี้มันแดดได้อพี่น้อง มันแดดจ้าเนี่ยเนาะ ท้องก็เริ่มห้องแล้ว เดี๋ยวถ้าสรุปผลงานเนาะวันนี้เนาะ อ้อพี่น้อง ลงหน้ามือแรกเมื่อยคัก ตอนนี้ก็แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ให้แรกเนาะ เพื่อสิแล้วกับโมเมนต์ง่ายๆ ไทยเป็นเท่าไรชั่วโมงเนาะ อ้อตะ ย่างจนคาลาไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้นบ่าวจอนเพิ่นเอารถไปจอดไว้เนาะ จอดไว้แถวห่มไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาละสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องจะได้ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อที่ติดตามมาไว้พอกันคลิปหน้า ไปแล้วสบายดี